สี่วิธีเปลี่ยนพลังงานใหม่ให้กับชีวิตเรา หลายท่านเรียนเรื่องเกี่ยวกับ Gemstone ไปแล้ว หลายท่านเรียนเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานดวงจีนไปแล้ว เรารู้คุณสมบัติของ Gemstone แล้ว เรารู้ว่าเรา จะใช้พลังงานจาก Gemstone น่ะ มาส่งเสริมร่างกายเรา มาส่งเสริมการดำเนินชีวิตของเรายังไงเนี่ยให้ได้ประโยชน์สูงสุด ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องมา action ละว่าเราอ่ะจะต้องทำอะไร อีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้ไปแล้วที่เราเรียนรู้กันไปลูกศิษย์อาจารย์หลายท่านก็เรียนรู้กันไปเพราะว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์สอนทั้งเรื่องเกี่ยวกับ Gemstone เรื่องเกี่ยวกับพลังงานและเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานดวงจีนโดยใช้วิชาปาจื้อโป๊ยหยี่สี่เถียวเมื่อเรารู้ทั้งคุณสมบัติของ Gemstone และรู้ทั้ง พื้นดวงของเราแล้วเราจะทำยังไงให้ เราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นในชีวิตมีการเติบโตขึ้นในชีวิตข้อแรก ตั้งเป้าหมายใหม่ ตั้งวัตถุประสงค์ตั้งผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ในปีหน้านะคะอาจจะเป็นภายในหนึ่งปีหน้าหรือสั้นเข้ามาภายในหกเดือนภายในสามเดือนข้อที่หนึ่งก็คือตั้งเป้าหมาย ข้อที่สองพอเราตั้งเป้าหมายเราตั้ง target ไว้ละเราจะต้องมีการวางแผนในระยะยาวระยะกลางและระยะสั้นวางแผนว่าอย่างเช่นในสามเดือนแรกเนี่ยเราจะต้องทำอะไรต่อมาในหนึ่งเดือนแรกเราจะต้องทำอะไร ต่อมาในหนึ่งสัปดาห์แรกเราจะต้องทำอะไรเราจะต้องมีการวางแผนว่าช่วงเวลานี้เราจะทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ หลังจากนั้นข้อที่สามก็คือ action ก็คือต้องลงมือทำพอเราลงมือทำเสร็จเราก็ต้องคอยเช็คว่าเราเนี่ยทำได้บรรลุตาม action plan ที่เราวางไว้ไหมอย่างเช่นในหนึ่งวันเนี่ยเรา plan จะทำงานสักประมาณห้าอย่างอย่างบางคน plan จะลดความอ้วน plan ที่จะลดความอ้วนเราก็ดูว่าในหนึ่งวันเนี่ย หลุดไหม ต้องทานอาหารแบบไหนต้องออกกำลังกายวันละเท่าไหร่ ต้องห้ามกินขนมหวาน ห้ามกินของที่ชอบ หรือว่าเราลดลงได้ปริมาณเท่าไหร่ เนี่ยแล้วเราก็มานั่งเช็คในแต่ละวันในแต่ละวันเราก็ต้องมานั่งเช็คหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยวันนี้เรา achieve กี่ข้อ จากสมมติเรา list ไว้ห้าข้อเรา achieve สามข้อก็ไม่เป็นไรเราก็มานั่งดูว่าเรา achieve สามข้อพรุ่งนี้เราก็จะทำให้มัน achieve ได้ทั้งห้าข้อหรือทั้งสิบข้อที่เราตั้งเป้าไว้ต่อมาข้อสี่ก็ง่ายเลยวนซ้ำกลับไปที่ข้อหนึ่ง ไปดูที่ action plan วางแผนแล้วก็ทำแล้วก็ทบทวนดูว่าเราทำสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ถ้าไม่มีเวลาก็เป็นแต่ละหนึ่งอาทิตย์ก็ได้แต่ถ้าหนึ่งเดือนน่าจะนานไปหน่อยนะคะ น่าจะเป็นแต่ละอาทิตย์ก็มาดูว่าเราจะต้องทำอะไรเพราะว่าจริงๆเนี่ย เป้าหมายที่เราเซตไว้อะถ้า action plan ไม่ได้สอดคล้องเราก็ต้องมาปรับ action plan ต้องมาปรับแผนการ ทำงานลำดับการทำงาน เพราะว่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามัน success แค่ไหนในแต่ละวัน ถ้ามันยังไม่ success เราก็ต้องอาจจะปรับ ถ้าเราเซตการทำงานมากเกินไปในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยเราอาจจะทำไม่ทัน หรือมีปัจจัยอื่นมาแทรกให้เราทำไม่ทัน ให้เราต้องเหมือนกับ วางสิ่งที่เราตั้งใจจะทำไว้แล้วไปทำงานอื่น เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการทบทวนมาทบทวนแล้วก็วนกลับไปทำซ้ำ เพราะฉะนั้น การที่เราจะสำเร็จหรือว่าบรรลุ วัตถุประสงค์อะไรเนี่ย ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในสิ่งที่เราวางแผนไว้เนี่ยมันเกิดจากการกระทำเล็กๆในแต่ละวันนี้เอง พอเราทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นพลังงานใหม่ขึ้นมาให้กับตัวเราได้ มันจะค่อยๆเปลี่ยนไม่ว่า ตั้งเป้าในเรื่องของการลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะตั้งเป้าในเรื่องของทำให้ตัวเองผิวดีขึ้น ทำให้หน้าตาสดใสขึ้น ทำให้อ่อนเยาว์ขึ้น หรือว่าทำให้เราเก่งขึ้นในการเรียนวิชาอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาต่างประเทศต่างๆ เราก็ต้องค่อยๆฝึกในแต่ละวัน ฝึกท่องคำศัพท์ ฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกเขียน ถ้าเป็นวิชาความรู้ใหม่ๆที่เราจะต้องทำเราก็ต้องค่อยๆฝึกเหมือนกัน ตัวอาจารย์เองก็ ก็เกิดจากการฝึกฝน การที่อาจารย์ดูดวงได้ หรือว่า ความแม่นยำเนี่ยถูกต้องค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะว่ามาจากการฝึกฝน มาจากการที่ดูบ่อยๆ มาจากการที่เราเปิดตำราบ่อยๆ จนเราจำได้ ไม่มีทางเลย ถ้าเราจำตำราได้หมด แล้วเราไม่เคย เราไม่ได้ฝึกหรือเราฝึกไม่มากพอ ไม่มีทางที่เรา จะเชี่ยวชาญ ในเรื่องนั้นๆ ความเชี่ยวชาญเกิดจากการฝึกฝนมีทางเดียว หมอที่รักษาคนไข้ เก่งรักษาแล้วคนไข้หาย ก็เกิดจากจำนวนคนไข้ ที่คุณหมอได้รักษา คือทุกอย่างเกิดจากจำนวนหมดเลย การที่เราแข่งกีฬาแล้วเราจะ ชนะเนี่ยมันก็เกิดจากชั่วโมงในการฝึกซ้อม ชั่วโมงในการมุ่งมั่น เราถึงจะได้รับชัยชนะ หรือว่าได้รับผลลัพธ์ ที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้น ฝากไว้สี่ข้อนี้ก็คือตั้งเป้าหมาย target planning action แล้วก็ repeat ทำซ้ำ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ใหม่ ตัวเราเองนั่นแหละ เราจะรู้ตัวเอง แล้วถ้าเราปรับ เปลี่ยน ข้างในเราได้เนี่ยข้างนอกก็จะส่งผลออกมาอย่างนี้ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ หน้าที่การงาน เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความสัมพันธ์ เราค่อยๆเรียนรู้แล้วเราก็ค่อยๆปรับไป แล้วก็เราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราจะมีอารมณ์ที่ดี เราจะมีจิตใจที่ดี เราจะมีร่างกายที่แข็งแรง เราสามารถที่จะดูแลตัวเราเอง ให้มีสุขภาพที่ดี เราก็มีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง เราก็สามารถที่จะไปดูแลผู้อื่นได้ ดูแลบุคคลในครอบครัวเราได้ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลญาติพี่น้องเรา และแม้กระทั่งดูแลสัตว์เลี้ยงของเราได้ ก็ปีหน้าเป็นปีมะโรงธาตุไม้ กะสิงห์ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นปีที่ดี เป็นปีแห่งโชคลาภการเงินสำหรับคนธาตุดิน เป็นปีแห่งการได้รับอุปถัมภ์สำหรับคนธาตุไฟ เป็นปีแห่งการมีสติปัญญาที่เพิ่มขึ้นสำหรับคนธาตุน้ำ และเป็นปีแห่งอำนาจสำหรับคนธาตุดิน แล้วก็ที่โชคดีที่สุดก็คือปีหน้าเนี่ยเป็นปีมะโรงธาตุไม้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นปีแห่งเงินทองสำหรับคนธาตุทอง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านมุ่งมั่นไว้ มีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญก้าวหน้าขึ้น และก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ